แม่สิตาง แม่สิตางโดนอะไรตอนเนี้ย โดนอะไร
กินเดินงูรัด
เธอส่วนกับประโยคนึง
เออครับ
เอาดิ
<laughs>
ก็คนอะไร
ไม่จบใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่อยู่นี่
อ่ะ วอประโยคของพอดิไอยประโยคของพร้อมดิ
มันไม่โกรธหรอกบอกแล้วไง
โอเค
แค่ห่วง
แล้วดูหน้านางเลย บอกแล้วไง
ไม่โกรธหรอกบอกแล้วไงแค่ห่วงนะ
ขอโทษครับ
กล้าอะไร
ไม่อยู่นี่
ประโยคพี่วีประโยคพี่วีมีปะ
ไอตัวเล็กอะ
ไม่ใช่ประโยคในซีรีส์อะ ประโยคคำที่คิดในซีรีส์วอจำได้ไหมที่แบบว่า ติดปาก
ไม่มี
เล่นเนี้ยบไงไม่มีอะไรเลย
อ้าวเหรอ
เร็ววอคิดเร็วหนึ่งประโยค
ฮะ
หนึ่งประโยค
คิดก่อน มันไม่น่าจดจำหรือเปล่า
อุ้ยแรงอยู่นะ
ผมเอาเปิดคอมไว้
ก็มันเหี่ยวนี่
คนมันหิวดิ
มันหิวนี่ You know ก็มันหิวนี่
Stop your hair
What is so far away
จบอยู่เฮ on so far away
โคตรเหี้ยเลย What is so far away
Stop your hair
ไม่ซับเลย Sleep here.
สวัสดีพี่เอาเหรอ
Sleep here. Stop your head. Sleep here.
It's okay. I want to so far away.
ปัง ปัง ปัง
โดน
จบอยู่เฮ
I want to so far.
ปาก
อยากเล่น Mortal Kombat อะ
พี่วอ ได้เล่นเกม PS4 บ้างปะเหมือนไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ
ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว
อ้าวไม่อยากเล่นเหรอ
อยากเล่นปะอยากเล่นก็มาดิ
อยากอยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่น
ไม่มีโอกาสได้เล่น What the fuck What the fuck is shit
น้องมันมัวแต่เล่นแบบ God of War อยู่
เออแต่พอมาเล่นคนเดียวเลยเนาะ
What would you say
เออ
เอาจริง เอาจริงคือตั้งแต่ที่เราออกไปทำงานเนี่ยพร้อมก็คืออยู่ห้องเล่นคนเดียวงงปะ
คือแบบถ้าพี่ให้เงินผม16,000อะผมแบบจะไม่พูดอะไรเลยถ้าแบบไม่เถียงเลยถ้าแบบเล่นคนเดียว
ตอนนี้คุณหมดไปเล่นไปกี่บาทละ ตอนนี้คุ้มยัง
ประมาณ15 บาทแหละจาก5 บาท
ไม่เหมือนเล่นชั่วโมงในแบบตามตู้อะ
เออแบบเหมือนหยอดตู้เล่นเช่าเป็นชั่วโมง
จริงๆอ่ะหยินอ่ะเขาจะต้องซ้อมบทพิธีกรนะ แต่คือเขาแบบ สภาพ
ไม่เห็นจริงจังเหมือนผม
เออทำไมไม่เห็นจริงจังอ่ะ
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
พี่วอรอต่อบทอยู่นะ หลับ
หลับ
มันหลับ
พี่อันซื้อเกมให้หน่อย
พร้อมพอทำผมทรงนี้เหมือนใคร ลุม39ปะ ดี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 ที่บอบอกว่าเช้า
ป้า
ดีดิบอเลโทสเปด เอาทรง
เพราะว่ารัก
เออ
ปล่อยทิ้ง
ฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจ
ทำไมพ่อล่ะ
ทำไมอ่ะผมอยากเล่นเกมอ่ะซื้อเกมให้ผมเล่นหน่อยดิ อันนี้พูดจริงนะเนี่ยอยากเล่นเกม
วออยากเล่นเกมอะไร น้องจะซื้อเกม
ฮะ
อยากเล่น Mortal Kombat อ่ะ
อยากเล่นเนี่ย
แต่
WWE
เฮ้ยอยากเล่นมวยปั้มเออ
อยาก UFC ไหมขอ UFC ได้ปะ ไม่เล่น WWE
วันนี้ไม่มีพลังเหลือแล้วทุกคน ต้อง
ทำไมวันนี้พลังทำอะไรหมด
ไม่รู้ว่าพอนอนแล้วมันเพลินมากเลย
บอกทุกคนสิว่าพรุ่งนี้เราไปทำอะไรกัน
ทุกคนพรุ่งนี้ผมจะไปไลฟ์สดเป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิตเลย
อุ้ย first แบบ MC ครั้งแรก
จะดูด้วยว่าเป็นไงสภาพตอนเนี้ย
จริง
ง่วงปะ
พี่บอยอยากเล่น UFC อ่ะ
ซื้อดูปะ
ขอตั้งหน่อยดิ
เอาดิ
เอาดิสนุกเหรอ
เข้า
ต่อยกันมัน
ไปดูใน YouTube เลย
มันต่อยกันอย่างเดียวเลยเหรอ
UFC PS4
มันจะต่อยกัน
ไม่คือฉันกลัวพวกเธอหัวร้อนแล้วก็ต่อยกันจริง
ใช่มันจะมี ไม่ผมถ้าหัวร้อนพวกผมสามคนหัวร้อนจะวิ่งไปต่อยพี่แทน
เนี่ยก็รู้แล้วป้าใครไม่รักฉัน
อ่ะกินยาก
ก็แต่มันน่าสนใจเนี่ย
ฉันโดนงูรัดนะ
UFC ดูดิ
วอจะเล่นไหม จะได้ซื้อ
ใครซื้ออะ
UFC พี่อ่าน
เอาให้ดูเลย UFC
เออถ้าดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนกับจริง
มันไม่รู้จักคนไงถ้าเกิดเป็นมวยปั้มเราก็รู้จัก นักมวยปั้ม
อ๋อแบบพวกแบบ Undertaker พวกอะไรเงี้ยเหรอ
เออ จอห์นซีน่าอะไรเงี้ย
UFC
เออว่ะ แต่เดี๋ยวดูมวยปั้มนี้เท่าไหร่ วอแล้ววอจะมาวันไหนเนี่ยที่คอนโดพี่อะ
อ๋อเดี๋ยว น่าจะอีกนานอ่ะ ผมว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ว่างไง
โอ้ WWE แม่ง
เอาจริงไม่เจอวอมากแล้วนะ
1,800เลยอ่ะ
ยินไม่เจอวอมากี่วัน
นานอยู่ ประมาณแบบ2-3
แล้วเมื่อไหร่จะออกงานคู่กันล่ะงานคู่ไม่ได้ออกกันเลยนะช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานคู่เลยวอนผู้ใหญ่ใจดีจัดงานคู่ให้พวกเราทั้งคู่นะ
เออวอแล้ววอไม่เจอน้องนานยังยินอ่ะ
โอ้ยนานจำหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ถ้าไม่เห็นหน้าอยู่ในไลฟ์เนี่ยลืมไปแล้ว
ไม่เจอแป๊บ
เออเจอกันแต่ใน Live IG
ฉันโดนงูรัด
เซ็งอยู่นะ
แต่ภาพมันก็ไม่ได้สวยนะ
ระหว่างมวยกับมวยปั้มฉันว่ามวยปั้มดีกว่าวะ WWE อะเท่าไหร่
ภาคใหม่ๆมันก็ไม่มีตัวเก่าแล้วมั้ง
วอเท่าไหร่รู้ปะ
เท่าไหร่
ลั่นพุนแหลกปูด แหลกพุงอยู่นะ
1,800อ่ะ
1,800นะฉันหลับ
Mortal Kombat Mortal Kombat
อ่ะวอแล้วพรุ่งนี้มีงานวอไปเจอกันที่งานเหรอหรือไง
อืม
ไปเจอกันที่งานเหรอพรุ่งเนี้ย
ใช่ ไม่เจอกัน
เออ
ไม่เจอกันในรอบเดือนเลย
Mortal Kombat มันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ
เอาจริงคือแบบมันไม่เจอกันนานแล้วอะรู้สึกแบบ
อืม
แกฉันกลัวพวกแกลืมหน้ากันอะถ้าไม่เจอกันอะ
อืม เอาไอ้ตัดผมใหม่เนี่ย
เดี๋ยวดิ ผมมันยาวต้องตัดแล้ว
เฮ้ยแต่ก็แบบ ฉันบอกแล้วว่าให้รับงานคู่กันบ่อยๆ พอไม่เจอกันก็จะลืมหน้ากันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวจะหันมารับงานคู่เต็มๆนะครับ
วอโอเคไหมต่อไปรับงานคู่อะ
ก็ได้ไม่ได้เจอกันนานไง ก็รับงานคู่บ้าง
อืม จริง ฉันกลัวแบบเดี๋ยวคนอื่นแฟนคลับเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยยินวอแบบดังแล้วเกาเหลากันเหรออะไรเงี้ยไม่มีแบบงานไลฟ์สดคู่กันเลยอะไรเงี้ยหายไปเลย ฉันกลัวเขาจะแบบอย่างนั้นไง
อืม ได้ทุกคนเดี๋ยวก็จะช่วย คู่ให้
น่าจะเป็นงานคู่งานแรกเนาะพวกเนี้ยเนาะ ใช่ปะ
ในรอบเดือนเนี้ยเออใช่
เออในรอบเดือน จริงๆพฤษภาคมอ่ะเพิ่งจะได้งานคู่ พรุ่งเนี้ย
อืม
งั้นฝากทุกคนไปติดตามด้วยเนาะ ที่ไหนนะ
เดียเลิฟครับครับ
อ่า
เดียเลิฟ24ครับครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวโดนนะพิธีกรอ่ะ
ผมเป็นพิธีกรที่พูดชื่อรายการผิดมาสองสามรอบ
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีใจอ่ะที่พวกเธอได้เจอกันงานคู่งานแรกแล้วอ่ะ เฮ้ยสักที ฉันโดนอะไรอ่ะวะ
ฉันโดนงูรัด
<laughs> มันหยุด
ทั้งวัน
อ่ะ
Stop your head I wanna so far away ปัง
Stop your head I wanna so far away <laughs> แล้วเราพูดพร้อมกันอีก
ปั้งคืออะไรวะ
มันเป็นแบบประโยคสุดท้ายเฉย
ปังมันคือปัง
แบบปากประโยคสุดท้าย
อ่ะ
มันโดนเหมือนโดนทุบอ่ะ
อืม จริงๆต้องบอกว่า ไว้ติดตามนะโปรเจกต์เนี้ยว่าคืออะไร ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนในเดือนหน้า แต่เรายังไม่บอกเราขออุ๊บไว้ก่อน อ่ะ ฉันโดนงูรัด
โปรเจกต์ซับยูเฮ
โปรเจกต์ซอฟยูเฮ
ซับยูเฮ
ใช่
on so far away
เออ แต่พรุ่งนี้เหนือ สิ่งอื่นใดคือหยินกับบอสได้เจองานคู่กันงานแรกในรอบเดือนพฤษภาคม
I wanna so far
ฉันดีใจมาก
พรุ่งนี้วันที่ 1ปะ
ฉันน่ะดีใจมากเลย มันหยุดอ่ะ ฉันบอกให้มันหยุด มันหยุด
พี่ควรหยุดแต่ตอนเนี้ย
มันมี
อ่ะฉันรู้แล้วว่าแบบหยินแบบ ไม่ฝึกสคริปต์มัวแต่นอน เพราะว่าหยินโดนงูรัดไง
อยู่ในมูลา
อ่ะโอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ทางเพจ Media Love ครับ20
มีเดีย
Media ละ
มีเดียเลอ24 ครับครับ
อ่ะโอเคบ๊ายบายงานคู่งานแรกพรุ่งนี้นะจ๊ะ